ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขตห้า พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ดิฉันได้เคยอภิปรายในสภาแห่งนี้หลายครั้งแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี คือคู่กรณีของผู้ชุมนุมโดยตรง และพลเอกประยุทธ์ควรจะไปรับฟังปัญหาจากผู้ชุมนุมด้วยตัวเอง แต่ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีเพียงการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา และมีการมอบหมายให้หน่วยงานราชการไปรับฟังปัญหาจากผู้ชุมนุมแทน และหลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เคยแสดงท่าทีใดๆว่าจะรับฟังปัญหาข้อเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษา จนกระทั่งสถานการณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะตึงเครียด จึงได้มีการเสนอให้เปิดการประชุมรัฐสภา สมัยวิสามัญครั้งนี้ โดยอ้างว่าเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าญัตติที่พลเอกประยุทธ์เสนอต่อรัฐสภากลับเต็มไปด้วยถ้อยคำที่กล่าวหาผู้ชุมนุม ไม่ได้พูดถึงสาเหตุที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาออกมาชุมนุมเรียกร้องเลยแม้แต่น้อย และไม่ได้มีแม้แต่คำเดียวค่ะที่นำเอาข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมมาพิจารณา ดังนั้นญัตติของรัฐบาลจึงไม่ได้แสดงถึงความจริงใจในการที่จะหาทางออกของประเทศร่วมกัน และในสถานการณ์ภาวะคับขันเช่นนี้ก็ยังมีความพยายามที่จะยื้อเวลาในการแก้ปัญหา โดยมีการเสนอให้ตั้งกรรมการเพื่อแสวงหาทางออกของประเทศอีกแล้วค่ะ ซึ่งดิฉันขอเรียนยืนยันอีกครั้งว่าการตั้งกรรมการในลักษณะนี้ไม่ใช่ทางออกของประเทศค่ะ เพราะคู่กรณีโดยตรงกับผู้ชุมนุมคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถึงเวลาแล้วค่ะที่พลเอกประยุทธ์ต้องเลิกหลบอยู่หลังคนอื่น ท่านต้องออกมายืดอกรับผิดชอบด้วยตัวเอง วันนี้ที่ผู้ชุมนุมออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก เพราะเขาเห็นแล้วว่าพลเอกประยุทธ์คือศูนย์รวมของปัญหาในขณะนี้ แต่ถ้าท่านยังสงสัยว่าท่านผิดอะไร ทำไมต้องลาออก ดิฉันกราบเรียนว่าท่านผิดตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดค่ะ และถ้าท่านฟังอภิปรายมาสองวันนี้แล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไร ดิฉันจะขอย้ำให้ท่านฟังอีกครั้ง ความผิดประการแรกคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่นักบริหาร แต่ท่านคือนักรัฐประหาร การรัฐประหารที่นำโดยพลเอกประยุทธ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือเป็นสารตั้งต้นของวิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้ นำความหายนะมากมายมาสู่ประเทศ และสร้างรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ให้กับสังคมไทย และรอยร้าวนั้นก็ได้ขยายความรุนแรงขึ้นจากการร่างรัฐธรรมนูญที่ถูกครหาว่าวางกลไกให้พลเอกประยุทธ์และเครือข่ายสืบทอดอำนาจ พลเอกประยุทธ์เคยบอกว่าจะเข้ามาเพื่อคืนความสุขแต่กลับสร้างแต่ความทุกข์ให้กับคนไทย ในยติข้อสามยังมีการกล่าวหาว่าการชุมนุมสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจประเทศ ทั้งๆที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือตัวการสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยพังพินาศ หลังการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เศรษฐกิจไทยโตต่ำมาโดยตลอดค่ะ เคยโตได้อย่างมากที่สุดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งล่าสุดก็มีการอ้างว่าที่เศรษฐกิจไทยตกต่ำเป็นเพราะวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ในความเป็นจริงก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เศรษฐกิจไทย โตต่ำที่สุดในอาเซียนค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ดังนั้นเมื่อเศรษฐกิจรากของประเทศไทยอ่อนแอ พอเจอวิกฤตอย่างโควิด สิบเก้า เข้าไปก็เลย ประสบปัญหาหนักกว่าประเทศอื่นๆ และในยิ่งปีนี้ค่ะ มีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจจะติดลบถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าการจ้างงานแทบจะไม่มีเลย นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีการคาดการณ์ว่าในสิ้นปีนี้หนี้ครัวเรือนของไทยอาจจะสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนั่นก็หมายความอีกค่ะว่าเมื่อแต่ละครอบครัวหารายได้เข้ามาแล้ว จะถูกนำไปจ่ายหนี้แทบจะไม่เหลือไว้สำหรับใช้จ่ายอย่างอื่น นอกจากนี้ค่ะหนี้ภาคธุรกิจก็กำลังเพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้หนี้เสียในระบบธนาคารเพิ่มขึ้นด้วย จึงเท่ากับว่าน้องๆนักศึกษาที่กำลังจะจบมา นอกจากจะต้องเผชิญกับ ภาวะว่างงานแล้ว ความหวังที่อยากจะมีธุรกิจของตัวเองก็ริบหรี่ เพราะในสถานการณ์แบบนี้ธนาคารจะปล่อยกู้ยากขึ้น และในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หลายครอบครัวต้องเผชิญกับภาวะชักหน้าไม่ถึงหลัง คนอาจจะต้องไปพึ่งหนี้นอกระบบมากขึ้น ซึ่งจะทำให้เกิด ปัญหาสังคมตามมาอีกมากมาย ดังนั้นค่ะวันนี้ที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาออกมาชุมนุมเรียกร้อง เพราะเขาไม่เห็นอนาคตของตัวเองค่ะ และเขาก็ไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ที่เป็นอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหาร กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนนี้จะสามารถสร้างอนาคตให้กับพวกเขาได้ ความผิดประการต่อมาค่ะพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่นักปรองดอง แต่คือนักไล่ล่า บอกว่าจะเข้ามาเพื่อสร้างความปรองดองให้กับประเทศ แต่ตลอดระยะเวลาเกือบเจ็ดปีที่ผ่านมา มีแต่การไล่ล่าจับกุมคุมขังผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง แม้กระทั่งในการชุมนุมเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยของนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เป็นไปโดยสงบสันติปราศจากอาวุธ ก็ยังมีการไล่ล่าจับกุมคุมขังนักเรียนนิสิตนักศึกษาแกนนำนักเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่หยุดหย่อน หลายคนค่ะยังถูกจับกุมคุมขังไร้ซึ่งอิสรภาพ ท่านปากว่าตาขยิบแบบนี้ยังกล้ามาบอกประชาชนว่าให้ถอยคนละก้าวเหรอคะ ความผิดประการที่สามค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่นักปฏิรูปแต่คือนักปฏิเสธการปฏิรูป ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เข้าสู่อำนาจผ่านการทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศว่าจะเข้ามาเพื่อปฏิรูปประเทศจนถึงกับมีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในหมวดที่ สิบหก ว่าให้มีการปฏิรูปประเทศมีการตั้งกรรมการมาแล้ว สี่ห้า คณะใช้เงินภาษีของประชาชนไปจำนวนมากแต่จนถึงวันนี้ ยังไม่มีการปฏิรูปประเทศใดๆเกิดขึ้น เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คืออดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารเมื่อเช้านี้ค่ะท่านก็ยังยืนยันกับสภาว่าการทำรัฐประหารคือสิ่งที่ถูกต้องนี่ไงคะ แนวคิดแบบนี้ค่ะความคิดแบบนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนสะท้อนหลักคิดสะท้อนอุดมการณ์ของท่านว่าท่านต่อต้านระบอบประชาธิปไตยมาโดยตลอด วันนี้เขาถึงออกมาไล่ท่านค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์บอกว่า ได้ประกาศต่อหน้าสมาชิกรัฐสภาว่าจะ แก้รัฐธรรมนูญสามวาระรวดให้เสร็จภายในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ดิฉันไม่เชื่อ เพราะในอดีตที่ผ่านมาท่านรับปากอะไรไว้ไม่เคยทำจริงสักอย่างสิ่งที่ท่านพูดพรรคพวกเครือข่ายของท่านอาจจะเชื่อแต่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เชื่อค่ะเพราะคำพูดกับการกระทำของท่านสวนทางกันมาโดยตลอด ดิฉันฟังมาตลอดสองวันยังไม่เห็นพลเอกประยุทธ์กล้าพูดแบบเต็มปากเต็มคำว่าจะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง และพฤติกรรมของท่านก็ทำให้ประชาชนเขาไม่ไว้วางใจแล้วค่ะว่าท่านจะทำจริง เขาถึงออกมาขับไล่ให้ท่านลาออกไงคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ พลังของคนหนุ่มสาวในประวัติศาสตร์การเมืองที่ผ่านมา เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วพวกเขาจะต่อสู้อย่างถึงที่สุดจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ไม่ต้องพยายามกล่าวหาว่าใครเป็นคนปลุกพลังนี้ขึ้นมา แต่ข้อเท็จจริงทั้งหมดได้แสดงให้เห็นแล้วว่าด้วยสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ ได้ทำให้พวกเขาต้องลุกขึ้นมาเพื่อทวงสิทธิ์เพื่อสร้างอนาคตของตัวเอง ถ้าหลังจากนี้จะเกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆทางการเมืองของประเทศไทยก็ควรจะเกิดขึ้นโดยสันติวิธี ถ้าท่านคิดว่าจะใช้อาวุธและกฎหมายในการกวาดล้างผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง แบบที่ผ่านมาดิฉันเรียนว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วค่ะประชาคมโลกจับตาจับตามองของพวกเราอยู่ และเขาก็พร้อมจะเดินเคียงข้างกับนักเรียนนิสิตนักศึกษา ท่านประธานที่เคารพครับในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า เหตุการณ์พฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การเข่นฆ่าพี่น้องเสื้อแดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการใช้กำลังเข้าปราบปรามประชาชนจนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และยังหาตัวผู้กระทำความผิดมารับผิดชอบต่อความตายของประชาชนไม่ได้ มาถึงวันนี้มีการออกมาชุมนุมเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษา และดิฉันก็เห็นท่าทีของพลเอกประยุทธ์ที่ ไม่เคยรับฟังเสียงของประชาชนเลย แม้กระทั่งการเสนอยติต่อรัฐสภาในครั้งนี้ฝ่ายรัฐบาลก็เหมือนเป็นการจงใจที่จะเติมเชื้อไฟให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้น ดิฉันจึงมีความวิตกกังวลว่าสถานการณ์จะสุ่มเสี่ยงนำไปสู่การ สลายการชุมนุมอีกครั้ง ดังนั้นค่ะ ดิฉันขอถามผ่านท่านประธานไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าท่านจะมีนโยบายใช้อาวุธปราบปรามนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือไม่ ขอให้ท่านยืนยัน ต่อสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้เพื่อเป็นสัญญาประชาคมต่อประชาชนทั้งประเทศว่าท่านจะไม่ใช้อาวุธที่มาจากเงินภาษีของประชาชนเข่นฆ่าพวกเขาอีก ท่านประธานที่เคารพคะการบริหารประเทศตลอดเกือบเจ็ดปีที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถสร้างประเทศและอนาคตที่ดีให้ลูกหลานเราได้ และเขาก็แน่แก่ใจแล้วค่ะว่าท่านไม่ใช่ผู้นำที่พร้อมจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศ และเขาก็ไม่เชื่อว่าท่านจะนำประเทศไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เขาจึงออกมาขับไล่ท่าน วันนี้ ท่านจะมาเรียกร้องให้คนทั้งประเทศเสียสละเพื่อท่านคนเดียวไม่ได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าท่านเพียงแค่คนเดียวเสียสละลาออก กระบวนการแก้ปัญหาของประเทศก็จะสามารถเดินหน้าต่อได้ทันที อย่ามาอ้างว่าถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้วประเทศจะไม่มั่นคง เพราะความมั่นคงของพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ความมั่นคงของคนทั้งประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ